มีใครที่จะสนับสนุนเทคโนโลยี การต่อเรือขนาดใหญ่ เทคโนโลยี ซี เอ็ม เอส เซนเซอร์ ระบบอาวุธ ระบบเครื่องจักรที่อยู่ในเรือ พวกนี้เราไม่มีอยู่ในประเทศเลยนะครับ มันเป็นก้าวที่ผมต้องบอกว่าเป็นก้าวที่ยากลำบาก แต่ถ้าเราไม่เริ่มเดิน
อืม
เราก็จะกระโดดไม่ได้นะ แค่เดินยังไม่ได้เลยอ่ะ แล้วเราจะกระโดดได้ยังไง มันก็ต้องกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้านะครับ นี่คือสิ่งที่กองทัพเรือคิด
ก็คือ
มัน มันต้องมีสามเส้าหนึ่งคือความต้องการ
ค่ะ
อ่าไม่มีความต้องการก็ไม่มีใครมามาต่อเรือให้ครับกองทัพต้องการนะเพราะเรามีเรือฟริเกตต้องการใช้นะครับ
ค่ะ
ส่วนที่สองคือเทคโนโลยี
อืม
ปัจจุบันในประเทศมีเทคโนโลยีที่จะทำให้เรือฟริเกตเกิดขึ้นมาอย่างที่ผมบอก
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่มีแค่ตัวเรือ มีเครื่องยนต์ มีระบบอาวุธ มีระบบเซ็นเซอร์ ระบบสื่อสาร
อ๋อ
นะครับ นี่คือเทคโนโลยีที่จะต้องประกอบเป็นเรือฟริเกตนะครับ
ซึ่ง
ส่วนที่สาม
อืม
ถ้าเราจะทำในประเทศ ก็ต้องมีผู้ประกอบการ
อ๋อ
สามส่วนที่ต้องคุยกันว่า ถ้าจะทำในประเทศให้มันเกิดจะทำยังไงนะครับ
อ
เทคโนืโลยี
ม
บริษัทหรือผู้ประกอบผู้ประกอบการในประเทศ กองทัพเรือเนี่ยต้องการแล้ว
อืม
เทคโนโลยีต่างประเทศเขายินดีที่จะมาถ่ายทอดให้ในประเทศมากน้อย
ค่ะอืม
นะประมาณนี้ครับ
ก็ใช่เพราะว่าเราจะได้ยกระดับต่อเรือให้มันใหญ่ขึ้นด้วยใช่ไหม
ต้องคุยกัน
ขนาดใหญ่ขึ้นจากที่เราต่อ โอ พี วี
ใช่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 
แล้วก็ อืม
ตอนนี้เราเริ่มจากอะไรอ่ะ ตรวจการขนาดเล็กนะตกฟ
ค่ะ
ชุดเก้ามาเก้าเก้าหนึ่งแล้วก็ไปกระบี่
ก็ อ
ประจวบ
ืม
พวกนี้คือตรวจการไกลแล้วนะฮะ
อืม
เรือเนี่ยระดับเนี้ยลงไปเนี้ยในประเทศทำได้แล้วแต่ข้างในยังไม่ใช่นะฮะ
อืม ค่ะ
อย่างที่บอกเรื่องของเครื่องยนต์ระบบอาวุธในประเทศยังไม่มีเลยนะ ต้องนำเข้าหมด
โอ้โฮพี่
ยังมียังอีกอีกเยอะครับยังอีกเยอะ
แล้วปี งบปี หกเก้า จะได้เสนอไหมคะเนี่ย เรือฟริเกต
หกเก้านี่ให้ทีมงานผมคิดอยู่ว่า
อืม ค่ะ
ตกลงอะไรที่เราเรียกอะไรอะเออเจนที่สุดณปัจจุบัน
ค่ะ
หรือ forecast ไปมาประมาณ สามถึงห้า ปีข้างหน้า
บอก
เราจะมีเรืออะไรที่ที่ขาดแคลนใช่ใช่
อืม แล้วเรือเราจะปลดเรือกำลังจะปลดอีกหลายลำ